โอเคกลับมาแล้ว ขอเสียงให้สแตมและเพื่อนๆของเขากลับมาอีกครั้งครับโอ้โห พอแล้วเพลงไม่ต้องบิ้วขนาดนี้ อ่ะ เพลงต่อไปนี่ อันนี้อันนี้อยากจะขอความร่วมมืออีกนะครับเมื่อกี้ ขอความร่วมมือไปหลายทีแล้วอันนี้อันนี้อยากจะขออีกสักครั้งนะครับ มีใครไปดูคอนเสิร์ตสมัยนี้นะครับวงดนตรีต่างๆชอบมีสัญลักษณ์มือนะครับ Slot Machine จะทำแบบนี้เป็นสามเหลี่ยมสัญลักษณ์มนุษย์ต่างดาวเคยดูไหมฮะ ไม่เคยเลย ก็เนี่ยดูแต่ดูแต่วงชาตรีกันอยู่เนี่ย อ่าโลโบโซนิกทำงี้เป็นตัว L ตัว L อยากจะขอให้ ไม่มีใคร get เลยนะฮะ เอางี้เราเราเป็นวัฒนธรรมใหม่วัฒนธรรมใหม่สแตมอยากจะมีภาษามือบ้างนะครับอันนี้คิดค้นโดยน้องณโพลีแคทนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับเพราะว่าเวลาไปเล่นที่ไหนเนี่ยผมขอสัญลักษณ์มือเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะชูนิ้วกลางให้ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าวันนี้อยากจะขอล้างไพ่ใหม่นะครับทุกคนพอพูดว่าขอสัญลักษณ์มือสแตมทุกคนชูมือขวาเป็นกระดาษปุ๊บเอ้ยไม่ใช่มือขวาเป็นค้อนมือขวาเป็นค้อน แต่ยังไม่ต้องทำดีกว่าพี่ตี้ดีกว่าพี่ตี้มาอยู่ตรงนี้ อ่ามือเบสของเรานะครับสัญลักษณ์สแตมครับมือขวาค้อน มือซ้ายกระดาษ แล้วก็สแตมค้อนลงไปในกระดาษครับ สวยงามครับสวยงามมากครับอ่าลองทำทั้งวงลองทำทั้งวงนะครับอ่ามือขวาค้อน มือซ้ายกระดาษ เพลงมาเป็นฮิปฮอปครับ นี่คือการสแตมป์ลงไป โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากขอเป็นลูกทุ่งครับ อ่า เฮ้ยถ้าเราไป stadium ใหญ่ๆขอเป็นเพลงบอดี้สแลม พอแล้วเดี๋ยวเขาเก็บตังค์นะโอเค อยากให้ทุกคนทำท่านี้กันนะครับในเพลงต่อไปนะครับเพลงนี้แต่งทำนองโดยคุณสิงโตนำโชคครับปรบมือให้สิงโตนำโชคสักหน่อยนะครับชายกลางแต่เรากางมือขึ้นมา มือขวาถือค้อน ชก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  มือซ้ายถือกระดาษ เตรียมสแตมป์ครับ one two three four เขาคนนั้นหันมามองแต่คุณ แต่คุณก็มองข้ามไปเขาคนนั้นก็รอมาร่วมปีแล้วแต่คุณก็บอกว่าไม่ใช่เขาคนนั้นเห็นมารออยู่ตอนเย็นคุณก็บอกพี่ชายแต่ยังไม่ชอบมาระบายบอกว่าคุณเหงาใจ เฝ้ามองดูคุณมาตั้งนาน yeah อยากลองอะไรเลยที่มา ช่วยกันผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆลูกคนไม่รวย ก็มีคนสวยอย่างฉันมากมายผู้หญิงที่รู้งดงามอย่างคุณแต่โสดเป็นวันมันน่าเสียดายลองคบแค่ผู้ชายกลางกลางอย่างผมได้ไหม และผมก็เป็นอีกคนนะที่เฝ้ารอคุณมาตั้งนานแล้วหัวใจผมมันสั่นเมื่อได้ฟังว่าคุณไม่มีใครสนใจ แปลว่าคนหน้าตาอย่างผมคุณไม่นับคุณไม่มองเลยว่าดีกับผู้ชายมันเจ็บใจนักจะวิ่งร้องไห้ถ้าไม่ตายคุณก็ไม่เคยสนเย่ จะกูกันตามสถานการณ์เย่ อยากบอกอะไรในที่บ้างร้องได้ร้องด้วยกันผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆก็มีคนสวยอย่างฉันมากมายผู้หญิงจะรู้งดงามอย่างคุณแต่โสดเป็นวันมันน่าเสียดายลองคบแค่ผู้ชายกลางกลาง ผู้ชายกลางกลาง ผู้ชายกลางกลาง ผู้ชายดีๆตั้มชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆก็มีคนสวยอย่างฉันมากมายผู้หญิงจะรู้งดงามอย่างคุณอย่าไปโสดเป็นวันมันน่าเสียดาย ลองคบแค่ผู้ชายกลางกลางอย่างผมได้ไหมผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรครับผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆก็มีคนสวยอย่างฉันมากมายผู้หญิงจะรู้งดงามอย่างคุณแต่โสดเป็นวันมันน่าเสียดายลองคบแค่ผู้ชายกลางกลาง ผู้ชายกลางกลาง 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 ขอบพระคุณครับ